หมอกควันสีดำเหล่านั้นคืออะไรครับ ผมหันไปถามชายคนนั้นด้วยการพูดออกเสียง ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆ สิ่งนั้นคือคลื่นความถี่ด้านลบ หรือคลื่นความกังวลที่จิตสำนึกของพวกเขาปลดปล่อยออกมา เขาตอบด้วยการเปล่งเสียงเช่นกัน มันเป็นคลื่นความถี่ที่ประกอบไปด้วยความวิตกกังวลในรูปแบบต่างๆ ที่แต่ละคนผลิตขึ้นมา ความวิตกกังวลที่ว่านี้ที่มีมาจากอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลาย เช่น ความโกรธ ความเกลียด ความชิงชัง ความอิจฉาริษยา โดยเฉพาะความกลัว เขาอธิบายต่อ ฉันจะให้เธอเห็นอีกภาพหนึ่งนะ เขาพูด จากนั้นเขาก็ใช้มือวาดผ่านที่ใบหน้าของผมช้าๆ ผมรู้สึกคล้ายๆกับการเอาที่ปัดน้ำฝนหน้ารถมาวาดผ่านสายตาผม ทันทีที่มือของเขาเคลื่อนผ่านไป ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทั้งหมดก็เปลี่ยนไป สิ่งแรกที่ผมเห็นคือสีสันของบรรยากาศในเมือง เปลี่ยนจากที่เคยขมุกขมัวกลายเป็นสว่างสดใส ท่ามกลางแสงแดดที่ดูอบอุ่น ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ริมถนนก็ดูมีสีสัน ผมเห็นเส้นแสงเล็กๆ ตั้งแต่รากมายังลำต้นจนมาถึงใบของมัน พร้อมกับมีปฏิกิริยาบางอย่าง คล้ายการปลดปล่อยพลังงานออกมาจากตัวมัน ผมเห็นมันเป็นประกายระยิบระยับ คล้ายกับละอองของดอกไม้ไฟ ผมมองไปที่ผู้คนที่กำลังเดินอยู่ด้านล่าง รอบๆตัวของพวกเขา แต่ละคนก็ปรากฏเป็นรัศมีที่มีสีแตกต่างกัน บางคนก็เป็นสีม่วงอมน้ำเงิน บางคนก็เป็นสีฟ้าอมเขียว บางคนก็เป็นสีบานเย็นอมชมพู บางคนก็เป็นสีส้มๆเหลืองๆ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขา ดูจะตื่นเต้นดีใจ ที่ได้เห็นผมลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขา ทุกคนต่างแสดงออกด้วยท่าทาง ที่แตกต่างกัน หลายคนไชโยโห่ร้องด้วยความดีใจ หลายคน โบกไม้โบกมือทักทายผม ดูเหมือนพวกเขาจะเห็นผมกันหมดทุกคน ผิดกับภาพตอนแรกที่ต่างคนต่างเดินไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น และผมก็ได้ยินเสียงของพวกเขาเหมือนตั้งใจจะพูดกับผม ช่วยบอกเขาให้หน่อยนะ เสียงของชายคนที่ยืนอยู่ด้านซ้ายตะโกนมา ฝากบอกเขาด้วยนะว่ายังมีฉันอยู่ เสียงของชายอีกคนที่อยู่ถัดไป ฉันด้วยนะ ฉันด้วยนะ ฝากบอกเขาว่า ฉันรอเขาอยู่นานแล้ว เสียงของหญิงวัยกลางคน ที่อยู่ด้านตรงกันข้ามตะโกนขึ้นมา พวกเขาพูดอะไรกัน และมันหมายความว่าอย่างไรครับ ผมหันไปถามผู้ที่กำลังจับมือผมไว้ ภาพที่เธอเห็นนี้คือ ภาพในส่วนที่เป็นจิตวิญญาณของแต่ละคน นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะเปิดให้เธอเห็นโลกแบบนี้ โลกที่หลายคนไม่เคยเห็น เธออาจจะเรียกว่าโลกวิญญาณก็ได้ เพราะบางคนที่เธอเห็น อาจจะไม่มีร่างกายที่เป็นรูปธรรมจริงๆอยู่แล้ว แต่เขาก็สามารถเดินปะปนกับคนอื่นๆได้ และนี่คือภาพที่แท้จริง ที่เธอควรจะเห็น เพราะที่จริง ทุกคนทั่วทั้งจักรวาลก็เห็นแบบนี้ และเสียงที่เธอได้ยินนั้น มันคือเสียงของจิตวิญญาณของพวกเขา ที่ต้องการให้เธอบอกกับเจ้าของร่างกายของเขา ที่กำลังใช้จิตสำนึกก้มหน้าก้มตาอยู่กับความคิด ความวิตกกังวล นานับประการ ว่าให้ตื่นจากการหลับไหลนี้เสียที เขาตอบ โห ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับ ที่ผมจะพูดให้ทุกคนเข้าใจ หรือต่อให้ผมมีโอกาสไปบอกความจริงนี้แก่พวกเขา มันก็ไม่แน่ว่าพวกเขาจะเชื่อผม ผมแสดงความคิดเห็น เอาเถอะ ถึงอย่างไรมันก็เป็นหน้าที่ของเธอ เขาพูด นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะทำหน้าที่พาเธอไปดูสภาพความเป็นจริงของโลกใบนี้ เธอต้องการรู้เห็นอะไร ฉันก็จะพาเธอไปดู เขาเกริ่นนำ ก่อนอื่นฉันขอแนะนำตัวก่อน ฉันชื่อนารยาโพเชดา ฉันมีสภาพร่างกายเป็นแบบกึ่งนามธรรม กึ่งรูปธรรม หน้าที่หลักของฉันคือดูแลพื้นที่และปรากฏการณ์ในส่วนที่อยู่ใต้มหาสมุทรทั้งหมด เช่น กระแสน้ำอุ่น น้ำเย็น ควบคุมดูแลน้ำหนักมวลของพื้นผิวโลกที่อยู่ใต้น้ำ เขาพูดพร้อมกับจับมือผมแน่น แล้วลอยตัวสูงขึ้น อ๋อ รูปธรรมของท่านเหมือนกับท่านรุทรใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ เธอจะเรียกฉันสั้นๆว่า โพเช หรือนารยาก็ได้ ได้ครับ ผมเรียกท่านโพเชดีกว่า แต่ผมรู้สึกว่าท่านไม่เหมือนท่านรุทร ตรงที่ท่านหายตัวได้นะ ตอนที่อยู่หน้าลิฟต์ ผมแปลกใจมากกว่า ทำไมท่านถึงมายืนอยู่ข้างหลังผมได้ ทั้งๆที่ท่านอยู่ห่างจากผมไปตั้งไกล ผมถาม ก็ไม่เชิงว่าเป็นการหายตัวได้หรอก วิธีการนี้ฉันเรียกว่าการแทรกแซงเวลา หากเธออยู่ในสภาวะแบบฉัน และมีการฝึกฝนทักษะทางจิตขั้นสูง เธอก็สามารถทำได้เช่นกัน เขาอธิบาย แทรกแซงเวลาหรือครับ มันเป็นอย่างไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการหายตัวได้ ผมถาม เกี่ยวสิ ที่จริงฉันแค่ทำให้เวลามันยืดออก สมมุติว่าฉันต้องการให้เหตุการณ์ในช่วงนั้นจากที่เคยใช้เวลา หนึ่งวินาที ฉันก็ยืดมันออกไปให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หรือนานกว่านั้น เมื่อยืดแล้ว ฉันก็แค่เดินไปหาเธอตามปกติ เพียงแต่ช่วงเวลาที่ยืดนั้น ฉันจะเห็นการเคลื่อนไหวของพวกเธอช้าลงหรือเกือบหยุดนิ่งเลยก็ว่าได้ เขาตอบ โอ้ว้าว มีแบบนี้ด้วยหรือครับ บางทีฉันก็ใช้ทักษะนี้ช่วยคนที่ฉันดูแลเขาอยู่ ยามที่เขาต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่ได้อยู่ในแผนการ หากปล่อยให้เขาเผชิญกับเหตุการณ์นั้น เขาอาจจะเสียชีวิต ซึ่งจะเป็นการเสียโอกาสสำหรับแผนการที่เตรียมไว้ เขาอธิบาย มีบ่อยครั้งที่กล้องวงจรปิดของพวกเธอจับภาพของฉันไว้ได้ เช่นมีคนกำลังจะถูกรถชนขณะกำลังเดินข้ามถนน แต่จู่ๆคนคนนั้นก็ถูกย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งด้วยความเร็วสูง อืม ผมเคยเห็นคลิปลักษณะนี้นะครับ นั่นคือท่านหรือครับ ใช่แล้ว แต่ไม่ใช่ฉันคนเดียวนะ มีรูปธรรมที่มีทักษะแบบนี้จำนวนมาก แต่เขาจะเลือกทำกับแค่บางคนที่อยู่นอกเหนือแผนการทางจิตวิญญาณเท่านั้น เพราะผู้คนส่วนใหญ่จะมีชะตาชีวิตที่จิตวิญญาณของเขากำหนดเอาไว้อยู่แล้ว ท่านทำอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ ผมถาม นานมากแล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกๆของการมาประจำการอยู่ที่นี่ มันเป็นทักษะเฉพาะตัวที่ต้องฝึกฝน ซึ่งบางรูปธรรมก็สนใจเรื่องอื่น เช่น ชอบควบคุมสนามแม่เหล็ก ควบคุมทิศทางลม ฉันเดินทางมาอยู่ที่นี่นานมากๆ นานจนฉันไม่คิดจะจำว่ากี่แสนล้านปี นานจนฉันได้รับตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโลกไกอาของเธอไปแล้ว เพราะฉันผ่านเหตุการณ์การปรับเปลี่ยนยุคของโลกใบนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกๆ เขาตอบ ผมรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆครับที่ได้พบท่าน ผมพูด ฉันต่างหากที่รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสพบเธอ เขาตอบ ที่จริงฉันเป็นคนที่ทำหน้าที่เฝ้าสังเกตการชีวิตของเธอมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เธอเปล่งวาจาว่าเธอจะมาเป็นใครบนโลกใบนี้ เพราะเธอเลือกที่จะเป็น ฉันจึงต้องคอยดูแลความเป็นอยู่ของเธอมาโดยตลอด เขาอธิบายแบบสร้างความสงสัยให้กับผมอีก ท่านติดตามผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ผมถาม ถ้าให้นับระยะเวลาคิดเป็นจำนวนปีก็น่าจะอยู่ราวหกแสนปีมาแล้ว เรื่องราวของเธอได้ถูกระบุเป็นคำพยากรณ์ชีวิตของเธอมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โห นานจริงๆด้วยครับ ผมพูด สำหรับเธออาจจะคิดว่านาน แต่สำหรับฉันมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้เอง เพราะถ้าเทียบระยะเวลาการประจำการบนโลกของฉัน เหตุการณ์นี้ยังใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งในล้านส่วนของฉันเลย เขาอธิบาย ที่ท่านพูดว่าชีวิตผมถูกพยากรณ์ไว้แล้ว ใครคือผู้พยากรณ์หรือครับ ผมถาม เธอเอง หรือพระเจ้าที่อยู่ในตัวของเธอเอง เป็นผู้พยากรณ์ เขาตอบ พระเจ้าที่ผมคุยกับท่านเป็นประจำอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ใช่แล้ว แต่เป็นพระเจ้าที่ถูกแบ่งภาคมาอีกที หรือที่เธอเรียกว่าจิตวิญญาณ แล้วทำไมเขาถึงไม่บอกอะไรกับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะครับ ผมตั้งข้อสังเกต เธอเคยถามเรื่องนี้กับเขาไหมล่ะ ไม่เคยครับ ถ้าเธอไม่ถามทำไมเขาต้องบอกเธอด้วยล่ะ เขาตอบ ก็มันเป็นสิ่งที่ผมควรรู้ไม่ใช่หรือครับ เธอเข้าใจผิดแล้ว ถ้าอย่างนั้นความรู้ที่เธอควรรู้ก็ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียว ถ้าคิดเป็นปริมาณมันจะมากเสียจนวัดไม่ได้ ฉันไม่คิดว่าเธอต้องรู้มันทั้งหมดหรอกนะ เขาเสริม แต่ในขณะเดียวกัน หากเธอประสงค์ที่จะรู้เรื่องใด เธอก็แค่ตั้งคำถามกับเขา เขาเสริม ปัญหาของผมคือ ผมไม่รู้ว่าผมต้องรู้เรื่องอะไรนะสิครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะถามอะไร ผมแสดงความเห็น งั้นต่อไปนี้ ฉันจะทำหน้าที่บอกเธอเองว่า เธอต้องรู้อะไร โดยเฉพาะเรื่องที่เธอได้ตั้งเจตจำนงไว้ หรือที่ฉันเรียกว่าคำพยากรณ์ เขาพูด ได้ครับ ผมชักอยากรู้แล้วสิครับว่าคำพยากรณ์ที่ผมต้องรู้มันคืออะไร ขอความกรุณาท่านด้วยนะครับ ผมเสนอ ฉันยินดีจะบอกเธอทุกเรื่อง เพราะนี่คือภารกิจที่ฉันต้องมาทำอยู่แล้ว เอาเป็นว่าฉันจะเริ่มต้นด้วยการพาเธอไปเยี่ยมชมสถานที่ที่พวกเราทั้งหมดพำนักอาศัยก่อนก็แล้วกันว่ามันอยู่ที่ไหน อยู่กันอย่างไร เขาเสนอ ดีครับ ผมรีบตอบรับ จากนั้นแค่เพียงอึดใจเดียว เราสองคนก็มาลอยอยู่เหนือมหาสมุทรอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ มองไปทิศทางใดก็เห็นแต่ทะเล มองลงไปเบื้องล่าง ผมเห็นน้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินเข้มเกือบจะดำ เห็นคลื่นขนาดใหญ่สูงเท่าตึกสองชั้น เคลื่อนตัวไปมา ทั้งๆที่เป็นช่วงลมสงบ ไม่มีพายุฝนฟ้าคะนองใดๆ ที่นี่คือที่ไหนครับ ผมถามทันทีที่มาถึง ที่นี่คือกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เขาตอบพร้อมยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ผมรู้สึกได้ถึงความภาคภูมิใจที่เขาจะได้พาผมไปเยี่ยมชมที่อยู่ของเขา มีแต่ทะเลนี่หรือครับ ผมถาม มันอยู่ด้านล่างนี้ต่างหาก ฉันเลือกมาอยู่ในมหาสมุทรลึก เนื่องจากฉันมีภารกิจที่จะต้องทำที่นี่ เขาตอบ ท่านมาสร้างบ้านอยู่ใต้มหาสมุทรงั้นหรือครับ ผมถาม ฉันไม่ได้สร้างมันจากที่นี่ แต่ฉันพามันมาอยู่ที่นี่ เพราะที่จริงมันคือยานขนาดใหญ่ที่เราสร้างและโดยสารมันมาจากอีกดาวหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวที่มีธาตุประกอบสำคัญของยาน และมันก็มีขนาดใหญ่มากด้วย เขาอธิบาย ใหญ่แค่ไหนครับ ประมาณหนึ่งหรือสองสนามฟุตบอลได้ไหมครับ ผมประเมินจากที่เคยเห็นในหนังอวกาศ ที่ยานแม่มักจะมีขนาดใหญ่โตมาก มันใหญ่กว่าที่เธอคิดไว้เยอะมาก เอาเป็นว่าหากเธอลอยอยู่เหนือมันสักหนึ่งกิโลเมตร เธอจะไม่มีทางเห็นขอบของยานลำนี้ ยานของฉันนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และมีความสูงถึง หก กิโลเมตร เขาตอบ สี่สิบ กิโลเมตร ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ ผมย้ำด้วยความตกใจ ไม่ผิดหรอก นี่คือยานลำใหญ่ที่สุดที่ประจำการอยู่บนโลกใบนี้ และเป็นลำที่ฉันดูแลอยู่ เขาตอบ แสดงว่ายังมีลำอื่นๆอีกหรือครับ ผมถาม มีสิ มีเยอะด้วย มีขนาดตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร นี่ยังไม่รวมยานบินขนาดเล็กอีกเป็นแสนเป็นล้านลำนะ ถ้ามันใหญ่โตและมีจำนวนมากมายขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีใครเคยเห็นมันเลยล่ะครับ ทั้งๆที่ เทคโนโลยีการตรวจจับวัตถุหรือเรดาร์ก็มีอยู่ทั่วไป ผมถาม มีสองเหตุผลสำหรับเรื่องนี้ คือหนึ่งเรดาร์ของพวกเธอ ไม่สามารถตรวจจับความมีอยู่ของยานได้ เพราะวัตถุธาตุและคลื่นความถี่ที่ประกอบเป็นยานนี้ มีคุณสมบัติ ที่เครื่องตรวจจับของเธอไม่รู้จัก มันจึงแยกแยะไม่ออก และสองถึงแม้ว่า เธอจะประดิษฐ์เครื่องมือที่ตรวจจับมันได้ เธอก็จะไม่เอะใจอยู่ดีว่ามันคือยานของพวกเรา เพราะมันใหญ่มาก เขาอธิบาย ฟังดูเหลือเชื่อจริงๆนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต ที่จริงก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์โลกจะไม่สามารถเห็นพวกเราได้เลยนะ แต่พวกเขาไม่รู้จักสังเกตมากกว่า เขาย้ำ ยังไงหรือครับ ผมถาม หากพวกเขารู้จักสังเกตจากหลักฐานการเคลื่อนที่ของยานที่เราทิ้งร่องรอยไว้ใต้ก้นมหาสมุทร พวกเขา ก็จะรู้ได้ว่ามีพวกเราอยู่ หลักฐาน หลักฐานอะไรครับ ผมถาม ถ้าเธอมองลงไปในทะเลจากระดับความสูงเหนือพื้นโลกสักประมาณ ร้อยกิโลเมตร เธอก็จะเห็นร่องรอย เหล่านั้นได้ชัดเจน มันจะมีลักษณะเป็นทางยาว ลากเป็นเส้นตรงเล็กบ้างใหญ่บ้าง ตัดกันไปมา เขาตอบ ใครจะบินขึ้นไปดูได้ล่ะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะสามารถบินขึ้นไปสูงขนาดนั้น ผมก็ไม่สามารถมองทะลุผืนน้ำได้อยู่ดี ผมตั้งข้อสังเกต อืม ถ้าเป็นสมัยก่อน ไม่มีทางที่มนุษย์อย่างพวกเธอ จะรู้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน แต่ปัจจุบันพวกเธอได้ประดิษฐ์เครื่องมือในการอ่านค่าและถ่ายภาพจากระดับความสูงเหล่านั้นได้แล้ว ผลที่ได้คือ มีภาพถ่ายมหาสมุทรที่แสดงถึงระดับความลึกในแต่ละที่ไว้อย่างละเอียด เขาอธิบาย ข้อมูลระดับนั้นมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างผมไม่มีทางเข้าถึงมันได้หรอกครับ คงต้องเป็นระดับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะแหละครับ ผมแย้ง เปล่าเลย เธอเข้าใจผิดแล้ว ข้อมูลเหล่านี้ถูกเผยแพร่อยู่ในบนโลกอินเทอร์เน็ตแบบที่ใครๆ ก็สามารถเข้าถึงได้ทุกเวลา เขาตอบ เว็บไหนหรือครับ ผมถาม บนเว็บไซต์แบบจำลองโลกเสมือนที่เธอเรียกมันว่า Google Earth ไงล่ะ เขาตอบ บน Google Earth งั้นหรือครับ ใช่ ถึงแม้ว่าข้อมูลเหล่านี้จะถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนอยู่ก็ตาม แต่มันกลับไม่มีใครเลยที่สังเกตเห็น ซึ่งก็เป็นเรื่องดีที่ไม่มีใครเห็น เพราะเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นอยู่แล้ว ถึงเขาเห็น เขาก็จะไม่เชื่อมันอยู่ดี เพราะร่องรอยเหล่านั้นมันใหญ่โตเกินกว่าที่จะเกิดจากน้ำมือของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนตัวผ่านพื้นผิวโลกจากยานของฉัน ว้าว นี่เป็นเรื่องจริงหรือครับนี่ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูเสียหน่อย ผมพูดด้วยความกระหายใคร่รู้ ท่านครับ แล้วที่ท่านบอกว่าท่านมาอยู่ที่ใต้มหาสมุทรนี้เพราะท่านมีภารกิจต้องทำ มันคือภารกิจอะไรหรือครับ ผมถามต่อ เอาเป็นว่าเราลงไปที่บ้านฉันก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังดีไหม เขาเสนอ ดีครับ